สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับแบรนด์ Fujitsu Arrow Tab Q ห้าศูนย์เจ็ด ตัวนี้กันค่ะ เขาจะเป็นแท็บเล็ตระบบ Windows กล้องหน้าของเขาเนี่ยคมชัดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอล FaceTime เนี่ยได้สบายๆเลย กล้องหลังของเขานะคะ บอกเลยว่าชัดไม่แพ้กันนะจ๊ะ ดูจากคลิปได้เลยว่าโอ้โหเห็นชัดฝั่งตรงข้ามเนี่ยชัดเจนมาก นี่คือหน้าร้านของเราเองนะจ๊ะ มาได้เลย ตัวเครื่องของเขาดีไซน์สวยหรูนะคะ เห็นโลโก้แบรนด์ชัดเจนแบบนี้ พกพาง่ายนะคะสะดวกสบายเห็นไหมคะ คนถือเนี่ยสวยนะคะ ไม่แพ้ตัวเครื่องเลยทีเดียว การใช้งานทัชสกรีนหน้าจอบอกเลยว่าลื่นมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ แรม สี่ และ เอส เอส ดี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ สิ่งที่จะได้ไปไม่ได้แค่ตัวเครื่องนะ ได้นี่เลยค่ะ ตัวเครื่องสายชาร์จอะแดปเตอร์ ปากกาทัชสกรีนหน้าจอพร้อมมินิคีย์บอร์ดนะคะ และแถมเคสหนังให้อย่างดีเห็นแบบนี้ ครบๆแบบนี้ราคาไม่แพงเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ สินค้าเนี่ยไม่ได้มีเยอะนะจ๊ะ บอกก่อนช้าหมดอดนะจ๊ะ ของดีๆแบบนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า